เป็นการลอนปากคนก็อวยเยอะอยู่ในซีซั่นที่แล้ว เออเรื่องอะไรอีกวะ
อ่าไม่เป็นไรครับถ้าคุณบาคุปอนไม่รู้พูดอะไรเดี๋ยวผมพูดต่อก็ได้อ่าสวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Lafaello Hardcore Channel นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันช่วงกับ Garry's Mod นะครับเป็นโหมด Slender นะครับซึ่งตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟคนต่างประเทศอยู่ครับกำลังรับบทเป็น Slender อยู่ครับ วิธีการเล่นเป็น Slender นั่นก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับนั่นก็คือเราต้องทำให้คนหัวใจวายตายครับในขณะที่คนมองเราเราจะไม่สามารถวิ่งได้นะครับแล้วก็ไอไอคนคนนี้กำลังพยายามที่จะเอาตัวรอดจากผมนะครับด้วยการหันหน้ามองกำแพงครับถ้ามันหันมามันตายครับมันรู้ตัวครับอันนี้จริงๆก็หันมาแซ่ ยังครับมันยังไม่ยอมหันมาครับมันกลัวตายมากเลยครับตอนนี้เอ่อคุณโซลาแมนอยู่หรือเปล่าครับ คุณบาคุปอนล่ะครับอยู่เปล่า
ครับ
อ่าครับวันนี้นี่เราจะมาพูดถึงเรื่อง Slender Man กันยังไงครับมันคือตัวอะไรมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหนครับมันต้องการอะไรจากสังคมครับ
มันคือ มึงมันคือคืออะไร
อ่าช่างมันครับตอนนี้ผมคงทำ
มาทำอะไรตรงนี้ครับ
อ่ะ
ผมไม่เข้าใจครับผมมาทำอะไรตรงนี้ครับผมไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเอ่อสำหรับการเล่นโหมด Slender นี่คุณโซลาแมนก็เคยบอกว่าเราควรจะปานี้ให้กับผู้ player คนอื่นนะครับแต่จากการสำรวจของผมแล้วเรา เราเขาเรียกว่าอะไรวะเราปานี้เขามากไม่ได้ครับเพราะว่า ทางคนเล่นเนี่ยมีจำนวนเยอะ
คุณเอโรเกะครับ
อะ
แกเรียกว่าพิมพ์ไงครับ
G A R R อะไรมั้ย G A R R Y เออลูกน้ำ S แล้วก็มอส
G E N D A I
G A R R Y
เออแล้วก็ลูกน้ำไปข้างบน
G ฮะ
ฮะ นั่นไงว่าแล้วต้องหาใส่
G E N D A I เดี๋ยวละเกมไม่ชาย
ชึก ตุ้งตอนนี้ผมกำลังตามล่าคนต่างประเทศกันอย่างเมามันเลยนะครับเอ่อตอนนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมปิดเสียงในเกมไปแล้วไม่รู้มาบอกตอนนี้จะช้าไปหรือเปล่าเนื่องจากแน่นอนครับว่าเซิร์ฟต่างประเทศนี่เขาจะเปิดไมค์คุยกันเลยไม่เหมือนคนไทยครับพิมพ์เอา นะครับคนต่างประเทศเขาไฮโซอะ
ไฮโซสิเขาพูดได้เฮีย
ไฮโซ ไฮโซ
เราใช้ภาษาอะไรภาษาเอโรเกะ คาราโอเกะเว้ย
ลายต่อไปครับเย้ ลายต่อไปที่กำลังจะโดนผมเก็บ <laughs> เฮ้ยปึ๊บปึ๊บแดงแล้วครับลาก่อนไอ้น้องเออโดนเก็บไปอีกคนนึงเหลือกี่คนเหลือหนึ่งคน อีกคนนึงแม่งทนไม่ไหวละออกจากเกมไปแล้ว
เออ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 
ตื้อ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 
เออโทรศัพท์เอฟเฟกต์ไม่ได้
เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปจัดการในนั้นก่อนเลยกันคนสุดท้ายแล้วนี่ขนาดปิงผมขึ้นต้องสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟคนต่างประเทศแต่ก็ไม่เป็นไรครับ คนสุดท้ายไม่น่าเชื่อคนสุดท้ายเก็บกระดาษได้ศูนย์แผ่นด้วย เออ เดี๋ยวถ้าหากว่าตาหน้าผมได้เป็นมนุษย์นี่อาจจะอาจจะพยายาม cast ดูนะครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวจบตานี้แล้วพอแล้ว เดี๋ยวจะไป cast เกมอื่นกับคุณบาคุปอนแล้วก็คุณโซลามันต่อนะครับ
นะ ผมต้องแคส
บังคับ cast ครับ ไม่ได้ครับอันนี้กึ้งมองเห็น Slender แล้ว
ปิดคอมหนีได้ไหม
อะอะไรนะครับ
ปิดคอมหนี
ไม่ได้ครับ เออลายต่อไปโอ้โหการกระโดดหนี Slender เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะอีหนู ลาก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย เอือหมดยัง รู้สึกจะหมดแล้วล่ะ งั้นผมก็ชนะแล้วสิ เย้ แล้วตอนนี้ผมก็รับชะตากรรมเป็นคนแล้วครับ กรรมตามทันแล้ว ตอนนี้ผมเล่นเป็นคนแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าความหวาดกลัวตอนเป็นคนเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเริ่มเลยดีกว่า เออ ผมไม่รู้ว่ามันต้องแพ้ชนะไง มันน่าจะเหมือนกับตัว original แล้วมั้งนั่นคือเก็บกระดาษแปดแผ่น แต่ผมไม่รู้ว่ากระดาษเนี่ยต้องไปหาตามจุดไหน อืม เดี๋ยวดูดูก่อนแล้วกัน
เกมมันเล่นไม่ไม่เห็นจะยากเลยครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเลื่อนเมาส์หา
อ๋อ
อาร์ พี จี แล้วก็รอ Slender โผล่มา
ผมกลัวว่ายิงเฮ้ยไม่ได้ ต่อให้คุณมีปืนเลเซอร์ อาร์พี
ไม่มี
จี หรือว่าอะไรก็ตามนะ Slender ในขณะที่คุณเจ้า Slender คุณจะทำอะไรไม่ได้เลยอย่าลืมดิ
จริงอ่ะ
คุณต้องพยายามดิ้นดิ้นให้หลุดอะแค่ดิ้นให้หลุดก็เต็มกลืนแล้วอะแล้วคุณคิดว่ามีเวลามากพอจะไปใช้ปืนยิงมันอะ
เออลองแล้วลองเก้าอี้เก้าอี้มรณะยังครับ
เก้าอี้มรณะ อืมอันนี้
สุดยอดเก้าอี้เนี่ย
สุดยอดอ๋อเก้าอี้นั่นเหรออันนั้นเออเราต้องขึ้นไปนั่งครับแล้วก็หมุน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  Slender จะไม่สามารถทำอะไรเราได้
กูทำไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องจ้องตา Slender ไง Slender ถึงจะทำ damage กับเราได้แต่นั้นปุ๊บมึงไม่ได้จ้องตาหมุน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 อยู่งั้นน่ะ เสร็จแล้วเราก็อ้วกแตกใส่ Slender Slender บอกเหม็นว่ะไปแล้วบ๊ายบายอย่างเงี้ยนะครับความรู้สึก อ๋อฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเฮ้ยเฮ้ย Slender Slender เออโอ้โห แล้วมันก็หนีไปแล้ว ไม่ได้จริงๆเฮ้ย เฮ้ยผมไม่หันหลังหรอกผมรู้ว่ามันอยู่ข้างหลังผมเอ้ยนั่นไงโอ้ Slender Slender แม่งเดินอย่างกับซอมบี้อ่ะใครใครเคยเล่น Resident จะรู้ครับว่าซอมบี้มันเดินยังไง อ๋อไม่นี่เนี่ยเมื่อกี้นี้ที่ผมจ้องตาคนแล้วชนะใช่ไหมผมรู้แล้วแพ้ชนะนี่ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ ไอ เอช พี ของคนนี่ก็คือแบตเตอรี่นี่เองอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะครับถ้าแบตเตอรี่หมดเราก็แพ้ แล้วก็ เอ่อเวลาที่เราปิดไฟเนี่ยใช่ไหมล่ะเราจะมองไม่เห็น Slender เออ ถึงเราจะมองไม่เห็นฉากแต่เราก็มองไม่เห็น Slender ด้วยทำให้อัตราการตายลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออเฮ้ยนั่นแสงสว่างของใครวิ่งไปหาคนคนนั้นครับแล้วเราจะมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย การเปิดไฟฉายในที่แบบนี้นี่ถือเป็นอะไรที่อันตรายมาก แล้วก็อีกทางนึงคือพยายามก่อกลุ่มกันไว้ครับพยายามช่วยกันมองซ้ายมองขวาเพราะ Slender จะไม่สามารถปรากฏตัวออกมาได้หากเรามองเห็นเขาตอนที่เขาเป็นเงาวิ่งวิ่งนะครับ อ่าการทำแบบนี้จะเป็นการเอาตัวรอดทางที่ปลอดภัยมาก ดีมาก ตอนนี้เราต้องตามหากระดาษโง่ๆแปดแผ่นก่อนนะ ฉันก็จะพยายามทำมันให้ได้นะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะ อืมอืมอืมใบไม้ที่นี่นี่คมจัง สามารถทะลุประตูรถได้ด้วย น่ารักจริงๆเออสามารถทะลุได้แม้กระทั่งรูด้วย ถ้ากำลังเล่นเกม อาร์ พี จี อยู่นี่คงปีนรั้วนี้ออกไปเลยเนี่ยโอ้โหทำไมทำไม่ได้อะไม่ Open World เลย แย่จริงๆ แล้วคุณบาคุปอนล่ะครับ คิดยังไงครับ เงียบแสดงว่าสงสัยว่าคงไม่อยู่แล้วล่ะ ไม่เป็นไรครับ อยู่กับผมท่านท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยู่กับผมสองคนก็ได้ครับตอนนี้เอออยู่ด้วยกันสองคนก่อนนะครับ ดูซิว่าเราจะเป็นยังไง
เขาอาจจะมีมากกว่าสองคนเขาอาจจะมีมากกว่าคนเดียวก็ได้นะ
อืม ดีแล้ว เมื่อกี้ทักไปไม่ยอมตอบเลย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านยังไงดี เล่นเป็นคนนี่แบบแรงกดดันสูงมากเลย
ก็ตัวไม่เบาบอลนี่หว่า
อะปังเออเอาไงดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันบั๊กหรืออะไรเนี่ย ไอ้ต้นไม้มาอยู่ด้านหน้ากล้องเนี่ย เออช่างมันครับ ตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมอันตรายมาก เพราะฉะนั้นให้เราวิ่งไปครับ ถ้าหากว่าจากการสังเกตนะฮะเอ้ย เอากล้องแบตหมดอีก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอาเปิดได้แล้ว ถ้าหากว่า Slender เข้ามาใกล้เรานี่น่าจะแบบว่าหน้าจอน่าจะสั่นนะ
จะมีไฟกระตุกตรงช่วง
อืม คือสั่นเฉยๆแต่เลือดไม่ลดไง เป็นแบบว่าคลื่นมวลสารพลังงานบางอย่างเข้ามาใกล้ตัวเราอย่างเงี้ย
แล้วก็จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับเวลาที่คุณผู้ชายไปถ่ายอยู่บางทีมีแบบ
เออ
Slender เดินผ่านเงี้ยไฟจะดับอะฮะนั่นแปลว่ามันมีตัวอะไรอยู่ใกล้แน่นอนฉะนั้นนี่คุณรีบกระแทกกระแทกกล้องกับมือรัวกว่าไฟฉายจะกลับขึ้นมาแล้ววิ่งหนี
อ๋อ
โทษทีช่วงนี้ลิ้นพันกัน
เอ้ยไม่เมื่อกี้นี้ผมเป็นไปแล้วอยู่ดีไฟฉายผมก็ดับตอนแรกผมคิดว่าถ่านหมดซะอีก แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วตามที่คุณโซลาร์แมนพูดมาแสดงว่าเมื่อกี้นี้ ผมเจอมวลสารพลังงานบางอย่างสงสัย Slender คงกำลังพยายามจะฆ่าผมอยู่ตอนนี้ไร้สาระรู้เปล่าฉันเป็นใครฉันเป็นถึงลูกศิษย์ของบาคุปอนเชียวนะ
แถวบ้านเล็กล้างแค้น
หลังแขนยังแกน่ะไม่สามารถหลอกให้ฉันกลัวได้หรอกอะไรจะไม่แกคิดว่าฉันจะกลัว อย่างนี้ก็รู้แล้วสินะว่าทำไมเล่น Slender ภาคปกติเนี่ยเขาถึงห้ามหันหลัง เพราะว่าเมื่อ Slender อยู่ข้างหลังเราจะเป็นจุดทึบที่เรามองไม่เห็น เฮ้ย อุ้ยหน้าจอดับ อุ้ยตับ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 กระแทกกระแทกไฟฉายกระแทกไฟฉาย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เอ้ย เออ รอดตัวไปเราหลงทางเลยเก็บกระดาษไม่ได้สักแผ่นเดียวเพจเพจเพจเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปหาแหล่งกบดานใหม่ครับ เออ
ดาวซิ่งหาเลยฮะ
เราซิงหา มันเดายังไงวะ
เอาเชือกพันกล้องแล้วหมุนรอบๆตัวครับ
หมุนรอบๆตัว อืม มันอาจจะใช้ได้นะไงดี
ผมอยากจามอะครับ
ก็จามเลยครับไม่ว่ากัน
เอาจริงนะ
จริงครับจามนะครับไม่ใช่สูตรไม่ใช่สูตรน้ำมูกนะครับจามเฉยๆนะครับ
และ ขอคอมโบได้ไหม
ได้ครับคอมโบได้ครับจามได้แต่ไม่อนุญาตให้สูดน้ำมูกครับ
แล้วขาดสเลดอะ
หากเสลดก็ห้ามครับอยู่ในรายการรักษามารยาทหน่อย นะครับ
ชี ไปแหละ
บ๊ายบาย
แม่งทำอะไรก็ไม่ได้ทีนี้
เฮ้ย ตื้อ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  การเดินตามถนนก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะครับ เราอาจจะออกไปจากที่นี่ได้เฮ้ย เฮ้ยไฟฉายดับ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 เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเออไปเจอเพื่อนต้องวิ่งไปหาเพื่อนครับ เอาไงดีอ่ะอ่านี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วเดินตามถนนมาถึงที่นี่ในที่สุดมีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วเกมนี้มันแพ้ชนะตัดสินกันที่อะไรผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมว่าคงไม่ใช่เก็บกระดาษแล้วเล่นมาตั้งนานไม่เจอเลยสักแผ่น เออ เล่นแพ้ชนะ
ตัดสินกันที่ life point หมดครับ
life point หมดแล้วแล้วกูจะตีเข้า life point slender ยังไงวะ
นะ
แล้วจะให้ฉันตีเข้า life point slender ยังไง
ในเฮไซโคนเป่าฟิลทิ้งก่อนจากนั้นไซสามารถโจมตีเข้า slender ได้
ไม่น่าเชื่อ slender นี่มีพลังโจมตีเท่าไหร่
ไม่รู้ครับคอม player
เออใช่เป็น player นี่แล้ว monster ที่อยู่บนสนามของ slender นี่คือตัวอะไรครับตอนนี้
Slender Man หนึ่ง Slender Man สอง Slender Man สามครับคล้ายๆฮาปี้ครับใช้ชื่อเดียวกัน
แค่เติมตัวเลขไว้ข้างหน้า
ไม่สามารถเรียกได้มากกว่าสามตัว
อ่าแล้ว field ของ slender เนี่ยคือทำอะไรได้ครับเวทมนต์ field ของเขาอะ
ทำให้ผู้เล่นมองเห็นยากขึ้นครับ
มันมันต้องยังไงวะเนี่ยอันนี้
ทำให้เขา wind walk ได้ด้วย
เฮ้ยไฟฉายดับไฟฉายดับไฟฉายดับหรือว่ามันให้เราอยู่จนครบกำหนดนั้นถึงจะชนะเกมนี้
หมายลูก
อืม
ระหว่างนี้ก็ไปเล่น เกมธรรมดารอครับ ผมมาทำฮาโดเคนให้ได้
อ่าครับ อืมไม่ได้จริงๆเว้ย ไม่น่าเชื่อผมเจอกระดาษแผ่นที่หนึ่งแล้วโอ้โห หาแทบตายแม่งก็เจอแค่แผ่นเดียวแล้วยังต้องเจ็ดแผ่นให้หาครับวันนี้ยังอีกยาวไกล
เป็นบุญ เป็นบุญคุณต่อตระกูลมาก
ฮะ
เป็นบุญคุณต่อตระกูลมากเจอกระดาษแผ่นแรก
แน่นอน โอ้เจอหลุมศพแล้วในหลุมศพมันต้องมีสักแผ่นสินะเชื่อกูเหอะ มึงเชื่อกูดิ มึงไม่มีเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยโอ้โหอย่ามองนะมองอย่ามองไม่ วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วไม่ไหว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 แล้ว เฮ้ยโอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามกูมาเออ โอ้โหมันดักหน้ามันดักหน้าเออจึ๊บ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 ไม่มีทางหรอกแกคิดว่าฉันเป็นใครฉันคือ Lafaello เชียวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดหนีกระโดดหนีกระโดดหนีเฮ้ยจึ๊ดจึ๊ดโอ้โหมวลสารพลังงานรุนแรงมากครับแถวนี้เอ้ยเอ้ยจึ๊ดโอ้โหเออ
ตะกี้คุณบอกว่าการกระโดดนี้ slender เรื่องอะไรงี่เง่ามาก
เออเฮือมันเป็นการเอาตัวรอดทางหนึ่งแต่สุดท้ายผมก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ ตายเลย อ่านะครับก็ นี่คือ Slender ครับ เพิ่งรู้เนี่ยออกไปนอกรั้วได้ด้วยงั้นก็เอาไว้ To be continue เจอกันปางหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
学生は鬼、正義は何ぞと、と前に抗えよ悪天の花、偽善の夢、節目には目を差し、戦後じゃも若まれることなし。